ค่ะ ใน อี พี นี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ Case Study ของธุรกิจต่างๆ วิธีการเขียน Business Model Canvas เก้า ช่อง เราจะเขียนไปในแต่ละช่องยังไงนะคะ เราไม่ต้องเขียนอะไรที่มันยาวเกินไปนะคะ ให้สั้นกระชับกระทัดรัดนะคะ และเข้าใจง่าย ตัวอย่างแรกนะคะ เป็นธุรกิจบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะนะ ในการเขียน เก้า ช่องนะ อย่างในช่องแรก Customer Segment นะ กลุ่มลูกค้าเป็นใครก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบการรับประทานนะคะ ชาบูหรือว่าหมูกระทะนะคะ เป็นครอบครัวนะคะที่พากันออกไปกินข้าวนอกบ้าน เป็นวัยทำงานเลิกงานแล้วไปกินข้าวกัน เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะที่เลิกเรียนแล้วไปกินชาบูหมูกระทะกัน อันนี้คือ customer segment นะ ช่องที่สอง value proposition สิ่งที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ส่งมอบอะไรบ้างบรรยากาศความสนุกสนานในการรับประทานนะคะ อาหารอร่อย ราคาเหมาะ ราคาเหมาะสม น้ำจิ้มเฉพาะตัวนะคะ หรืออาจจะมีขนมไอศกรีม ไอศครีมของหวานให้ลูกค้าได้เลือกนะ ฟรีเครื่องดื่ม อันนี้คือ value proposition สิ่งที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้า Channel ค่ะ ช่องทางไหนที่ลูกค้าจะมาสื่อสารกับเราได้นะคะ อาจจะเป็นทางโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook ไอ จี นะคะ TikTok หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้รับรู้นะคะ ว่าเราอาจจะมีในเรื่องของส่วนส่งเสริมการตลาดยังไงบ้างนะคะ ถ้ามารับประทานช่วงนี้เราจะมีการส่งเสริมการตลาดอย่างไรบ้าง ก็สื่อสารผ่านช่องทางต่างๆเหล่านี้นะคะ Customer Relationship นะคะ เราจะมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้าอย่างไรบ้างนะคะ เช่น อาจจะมีเมนูใหม่ๆ ประจำฤดูกาลหรือเทศกาลต่างๆนะ มีส่วนลด มียอดสะสมอย่างไรบ้างนะคะ ก็เป็น Customer Relationship รายได้ค่ะ รายได้เรามาจากไหน รายได้ก็คืออาจไม่ได้มาจากช่องทางเดียวที่ลูกค้ามาใช้บริการที่ร้าน แต่เราอาจจะมีรายได้จากการที่เราออกไปจัดงานต่างๆนะคะ เช่น จัดงานนอกสถานที่ อีเวนต์ต่างๆนะคะ งานบวชงานวันเกิดเราก็ไปบริการนอกสถานที่นะคะ ในส่วนหน้าบ้าน ส่วนหลังบ้านค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของอตัว Key Resource นะคะ ทรัพยากรของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นสูตรลับของอาหารนะคะ มีเชฟที่เราต้องมีนะคะ มีเรื่องของร้านอาหารหรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Key Resource นะคะ Key Activity ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ที่เราใช้กิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมในช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจได้รับส่วนลด หรือการรับออเดอร์จากลูกค้าในส่วนของการจัดส่งสินค้าอาหารอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะ Key Activity Key Partner ของเรา Partner ที่เราใช้ในธุรกิจนี้มีอะไรบ้าง เช่น ผู้จัดส่งวัตถุดิบ ฟาร์มผัก ฟาร์มเนื้อ บ่อ ผู้เลี้ยงปลานะชาวประมงอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงตัวอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ พ่อค้าคนกลางที่ที่ติดต่อเรื่องของผักเนื้อสัตว์อะไรต่างๆให้กับเรานะคะ ส่วนรายได้เอ่อโทษทีนะคะส่วนในเรื่องของ cost structure นะคะ ต้นทุนที่ใช้มีอะไรบ้าง ก็จะมีค่าแรงงาน ค่าจ้างพนักงานนะคะ ค่าวัตถุดิบต่างๆ ค่าการตลาด อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง นะคะ ตัวอย่างที่สองก็คล้ายๆกันเนาะ เป็นเรื่องของ เอ็ม เค Suki นะคะ เอ็ม เค Suki นะเรื่องของ เอ็ม เค เนาะ เวลาที่เราจะเขียนใน เก้า ช่องก็สังเกตได้ว่า เอ็ม เค จะเขียนแบบสั้นๆ กระทัดรัดนะคะ กระชับและเข้าใจง่ายนะ Consumer Segment ก็คือเน้นเป็นครอบครัว คนรักสุขภาพนะ Value Proposition สิ่งที่ส่งมอบ เอ็ม เค จะเน้นความส่งมอบความสุขนะคะ เทศกาล อาหารดี อาหารอร่อยนะคะ วัตถุดิบใหม่และก็สดเสมอ Channel ก็คือส่วนใหญ่ เอ็ม เค ก็จะอยู่ในตามห้างสรรพสินค้านะคะ ที่มีชื่อเสียงต่างๆ รวมถึงมี Delivery ด้วย นะคะ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า เอ็ม เค ก็จะมีระบบในเรื่องของระบบสมาชิกนะคะ หรือการดูแลเด็กนะคะ เด็กๆก็จะมีตัวอุปกรณ์ให้สำหรับเด็กโดยเฉพาะ นะคะ รายได้หลักๆของ เอ็ม เค ก็คือมาจากอาหารและเครื่องดื่มนั่นแหละ นะในส่วนหลังบ้านในเรื่องของ Key Activity นะคะ Key เอ่อ Result นะคะ เรื่องของวัตถุดิบที่เน้นเป็นความสดใหม่นะ Key Activity ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะคะ เรื่องของ Key Partner ก็จะเป็นฟาร์มผักต่างๆนะคะ ศูนย์การค้านะคะ แล้วก็เรื่องของรายได้ก็จะมาจากในเรื่องของการจำหน่ายสินค้านั่นแหละนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ เอ็ม เค นะคะ Starbucks นะคะ ก็จะมีตัวอย่างของ Starbucks นะคะ Starbucks กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหนบ้างนะคะ เป็นกลุ่มวัยทำงาน สำหรับ Starbucks นะคะ ก็จะมีแตกต่างนิดนึง เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ก็จะเป็นกลุ่มคนพนักงานออฟฟิศที่มีรายได้ระดับปานกลางขึ้นไปนะคะ นักศึกษานักเรียนนะคะ ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟนะคะ หรืออาจจะมาใช้บรรยากาศในร้านนั่งทำงานก็ได้นะคะ นักธุรกิจ นะคะ ส่วน value proposition นะคะ สิ่งที่ส่งมอบให้กับลูกค้าประสบการณ์ในการดื่มกาแฟ คุณภาพของกาแฟนะคะ ความสะดวกสบายในการนั่งรับประทานที่ร้านนะคะ นวัตกรรมของเครื่องดื่มที่มีความหลากหลาย บริการ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ฟรีที่นั่งสำหรับทำงานนะคะ หรือนั่งประชุมอะไรต่างๆในร้านได้ อันนี้ก็เป็น value proposition ที่แตกต่างจากร้านกาแฟคาเฟ่อื่นๆนะคะ Channel ก็จะเป็น ในเรื่องของช่องทางนะคะผ่านออนไลน์ต่างๆนะมี Delivery ด้วยนะคะเรื่องของ Customer Relationship นะคะเรื่องความสัมพันธ์กับลูกค้าก็จะมีสมาชิกนะคะมีในรูปแบบของสมาชิกนะคะโปรแกรมสมาชิกต่างๆด้วยนะการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียส่วนรายได้ของ Starbucks นะคะมาจากการขายตัวอาหารและเครื่องดื่มนี่แหละนะคะรวมถึงเขามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยคือจากการขายของที่ระลึกนะอุปกรณ์ขายของที่ระลึกรวมถึงอุปกรณ์ในการชงกาแฟเมล็ดกาแฟด้วยนะคะก็เป็นอีกรายได้หนึ่งของ Starbucks และก็รวมถึงรายได้จากแฟรนไชส์ด้วยนะคะในส่วนของหลังบ้านนะคะตัว Key Resource นะคะทรัพยากรที่ใช้ก็คือเขาใช้ชื่อเสียงค่ะนะตัวแบรนด์ของ Starbucks เนี่ยแหละนะคะสร้างความมีชื่อเสียงเมล็ดพันธุ์กาแฟสาขาที่มีอยู่ทั่วโลก Key Activity นะคะเรื่องของกิจกรรมคือมีการพัฒนากิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ในทุกๆช่วงเทศกาลด้วยนะมีการฝึกอบรมพนักงานเพื่อให้บริการลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะมีการบริหารจัดการร้านแล้วก็เรื่องของคุณภาพการพัฒนาเทคโนโลยีแอปพลิเคชันของ Starbucks ที่ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ Key Partner ของ Starbucks นะคะก็จะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟนะคะเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์และก็เครื่องชงกาแฟนะคะเป็นเรื่องของการขนส่งโลจิสติกนะคะแล้วก็พันธมิตรในเรื่องของแอปพลิเคชันในการชำระเงินนะคะส่วนโครงสร้างต้นทุนของ Starbucks ต้นทุนหลักๆก็มาจากตัววัตถุดิบนี่แหละโดยเฉพาะเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพค่าแรงพนักงานนะคะค่าเช่าอาคารสถานที่นะค่าใช้จ่ายทางด้านการตลาดค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของ Starbucks นะคะอันนี้จะคล้ายๆกันเต่าบินเนาะอันนี้เราสามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะในสไลด์ที่ได้ให้ไปอันสุดท้ายนะคะเป็นธุรกิจโฮมสเตย์โฮมสเตย์นะคะอันนี้ตัวโฮมสเตย์ก็จะมีความแตกต่างจากพวกธุรกิจโรงแรมทั่วๆไปนะคะ Customer Segment ของโฮมสเตย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างถิ่นนะคะต่างชาตินักเรียนนักศึกษาที่อยากเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนนะ Value Proposition สิ่งที่ส่งมอบให้กับลูกค้าไม่ใช่แค่มาพักอย่างเดียวนะคะแต่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนอนุรักษ์วิถีชีวิตชุมชนแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนทำให้ชุมชนเกิดความมั่นคง Channel นะคะผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยแหละนะคะผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้านะคะ Customer Relationship คือเราเน้นให้ลูกค้าเนี่ยแหละนะคะได้มีส่วนร่วมได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนนะคะรายได้ของเราก็มาจากที่พักนะคะมาจากส่วนแบ่ง ค่ากิจกรรมต่างๆ ที่ลูกค้าได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนนะคะ ในส่วนของ Key Resource ทรัพยากรของเรานะคะ ก็จะมีพวกที่พักนี่แหละ Homestay Location นะคะ คนในชุมชนนะคะ เรื่องของวิถีชีวิตชุมชน เรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆ Key Activity ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ที่เราปรับวิถีชีวิตชุมชน ให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ชุมชนนะคะ เรื่องของการดำเนินชีวิตในชุมชนของเรา แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะ Key Partner ก็อาจจะมี partner ของเรามีทั้งในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ อย่างเช่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าการท่องเที่ยวในจังหวัดของเรานะ รวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของหน่วยงานท้องถิ่นนะคะ เทศบาล อบต.ต่างๆนะคะ อินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือว่าการสื่อสารด้านการท่องเที่ยวนะ ก็จะเป็น partner กับเรา ส่วนโครงสร้างต้นทุนนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายแหละ หลักๆก็จะเป็นค่าดูแลอาคารสถานที่นะคะ ค่าธรรมเนียมต่างๆ ค่าบำรุงรักษาอาคารสถานที่ต่างๆนะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะ สุดท้ายแล้วก็จะทิ้งตัวนี้ไว้ให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองเข้าไปเขียน Business Model Canvas เก้า ช่องในธุรกิจของตัวเองนะ ลองเขียนออกมาให้สั้นกระชับกระทัดรัดและเข้าใจง่ายนะคะ เดี๋ยวพบกันในหลักสูตรต่อไปค่ะ